เฮ้ยมาทำอะไรกันมาทำอะไรกัน
ใช่ครับ วันนี้เหรอครับโปรชานพอดีมี
พูดเลยครับ
product ตัวใหม่ครับ
เราได้ test จาก 2 ใน 3 station ไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผมให้เกือบเต็ม 10 เลย ที่เรามา test ในโปรต้องนี่คือได้ test ตัวธรรมดา
ใช่ครับ
แล้วมันยังมีตัว top กว่านี้อีก
ใช่ครับ
ใช่
ซึ่งยังไม่ได้ test นะถ้าอย่างนั้นผมจะให้คุณ
ใช่ครับ
10 out of 10 เลย ถ้าคุณได้ test ตัวนี้
อ่าโอเค
โอ้ ลูกนี้ดีมากเลยนะครับ
วันนี้มี product ใช่ไหมมาให้ต้องทดสอบ
เฮ้ย เฮ้ยมาทำอะไรกันมาทำอะไรกัน
ใช่ครับ วันนี้เหรอครับโปรชานพอดีมี
พูดเลยครับ
product ตัวใหม่ครับของปีหน้ามานะครับแต่ตอนนี้ผู้เล่นในทัวร์ก็เริ่มใช้กันแล้วนะครับ
ไหนข อชมหน่อยครับเฮ้ยนี่มันตัวใหม่ครับ
ใช่ครับตัวใหม่ล่าสุดเลยครับผม
ตัวใหม่นะฮะ มีผมเห็นในตอนถ่ายทอดสดอยู่หลายรายการนะครับมีใครใช้อยู่บ้างครับตัวนี้
ใช่ครับ อย่างง่ายๆนะครับน้องจีนของเราเนี่ยแหละครับ
ครับ อืม
แล้วก็ระดับโลกก็ Xander Schauffele ครับใช้ตัวนี้เลยครับ
โอ้โห
ครับ ชื่อว่า Opus ครับ
โอปุสไม่ใช่ octopus ไม่ใช่ปลาหมึกนะโอปุส
ไม่ ไม่ใช่ครับ Opus
โอปุส
โอปุส
ครับ Opus ครับครับผมครับผม
ใช่ไหมฮะ
Callaway โอปุส
แล้ว เมื่อกี้เนี่ยผมฟังเสียงระเบิดทรายของโปรต้องเนี่ยคือมันเฉียบมากเลยนะครับไหนๆลองพูดถึงตัว
ครับ ใช่ครับ
product หน่อยครับว่ามันเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ รุ่นนี้นะครับจะมีสามารถสร้าง backspin ได้มากกว่า wedge Callaway รุ่นที่ผ่านมา
อืม
ค่อนข้างมากเลยนะครับ ด้วยปัจจัย 3 หลักนะครับ 1 คือโปรชาสังเกตไหมครับร่อง groove เนี่ยนะครับ ถ้าผมพูดถึงตัว 58 นะครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าอย่างเป็นตัวจอรอเนี่ยนะครับเขาจะมี groove เนี่ยมีอยู่ 14 groove นะครับ ตัว Force เนี่ยมีอยู่ 15 ร่องนะครับ
อ๋อ
เพิ่มมาอีกร่องหนึ่ง
ครับตัว Opus เนี่ย 17 เลยครับ
17นี่ก็คือเยอะเลย
สองร่องเลยโอ้โหเพิ่มมาอีกสองร่องเลยไม่ใช่มะม่วงออกร่องนะ
2 ร่องเลยครับผม ใช่ครับ <laughs> ครับผม
ร่องไม้กอล์ฟ
ก็ว่าทำไมแบบถึงระเบิดทรายแล้วก็คือ
ใช่ครับ
เนียนเลยกินบางชืดเลย
แบบสอดนี่นะ
ใช่ครับ
แล้วเรื่องที่สองครับเรื่องที่สอง
แล้วก็ ในขณะที่เพราะว่าอะไรลืมครับที่สามารถเพิ่มนี้ได้เพราะว่าเขาไปลดขนาด gap ความห่างของแต่ละ groove ลงนะครับเพราะสามารถก็เลยจะใส่ร่องได้มากขึ้นตามกฎของ
อืม ครับ
USGA นะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ RNA ด้วย
ใช่ครับนั่นคือข้อที่2ครับข้อที่ 3 ก็คือเนี่ยนะครับ ตัวโปรชานกับต้องสังเกตครับระหว่าง
ครับ
groove เนี่ยนะครับจะมีแบบมิวเล็กๆๆๆๆอยู่นะครับ ครับเล็กๆอยู่นะครับเล็กๆเลยครับทั้งหน้าเลยนะครับ
Groove ใน groove ใช่ไหมที่พี่กิงบอกตะกี้
ครับ ใช่ครับ Callaway จะใช้คำว่า groove in groove
Groove in groove
ครับครับ
คือมันเซาะร่องมาในตัวเลยไม่ใช่
ใช่
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
บาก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 ซ้อเนี่ยอาจจะผิดกฎหมายได้นะ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
แค่บากพอฮะ
ครับ
โอเค
แล้วเขาจะวางในแนวย้อนครับ เช่นสมมติว่าเราเปิดหน้าเหล็กนะครับ
ฮะ
groove in groove นี่จะทำงานได้เต็มที่เลย
ครับ
นะครับ เพราะเขาจะวางเฉีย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 งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ครับ แล้วก็
โอเค
อีกปัจจัยหนึ่งนะครับ
แถมให้อีก
ไอตัว Sand Blast ตัวนี้นะครับปกติแล้วนะครับรุ่นอื่นๆเนี่ยจะเป็น
ครับ
Sand Blast ธรรมดาแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษที่เขาจะทำ Sand Blast ได้ surface มันแบบว่าขรุขระมากกว่ารุ่นอื่นๆครับ
อ่าสากคุขะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงสามารถสร้างอัตรา
อ่า
backspin ได้มากกว่า wedge Callaway รุ่นอื่นๆเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือฟังแบบนี้เนี่ยเพื่อความชัวร์นะครับตอนนี้ผมได้แอบส่องแล้วเรื่องของการระเบิดซ้ายถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ผมยังไม่ 100% confirm ว่าเนี่ยมันดีจริงขอย้ายไป
ครับ
test ที่จุดอื่น
ยินดีเลยครับครับผม
โปรต้องจุดอื่นนะ
ได้ครับได้ครับเรียนเชิญนะไป
ครับผม
เดี๋ยวไปลองที่
ครับผม
rough บ้าง
ได้เลยไป
ครับผม
แล้วตัวนี้ครับพี่กระทิงที่โปรต้องถืออยู่เนี่ยครับคือเป็นกี่องศาแล้วก็เบ้าเท่าไหร่ครับ
ครับ ตัวนี้จะ58องศาครับเป็น S Grind นะครับ S Grind จะอยู่ประมาณเบ้า10นะครับ คือตัวนี้จากที่ Callaway ได้ วิจัยไว้นะครับตัวถ้าเทียบกับตัวรุ่นจอรอรุ่นเก่านะครับตัวนี้จะสามารถสร้างอัตรา backspin ใน rough ที่ลูกจมประมาณครึ่งลูกนะครับได้มากกว่าจอรออีก500รอบครับ
อืม อืม
ครับ
ผม
ครับ
เดี๋ยวลอง test
จะโชว์ไหน
ครับ
500 รอบ
โชว์ please show me
ครับ ครับ
ขอดูโอเค
Yes I show you โอ้โห
ไม่หยุดเลย
สวยมากครับ
เกือบลงเลยเนี่ย
เยี่ยมเลย
ครับ
ขออีกทีนึงเพื่อ
นี่จมนะ ฮะไม่ได้เม
make sure เพื่อ make sure
ครับ
คนะ
ครับ
โอ้โห
สวยเลยครับ
ที่เดิมตรงไหนตรง
ครับ
โอ้โหนี่คือไม่ธรรมดาจริงและลาฟตรงนี้นี่ยาวด้วยนะ
นั้นเลย โอ้ของจริงของจริง
ใช่ครับ
นี่เข้าถ้าภาษานักกอล์ฟเรียกเข้าของแขกเข้าของแขกอันนี้เข้าของแขกเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าที่สนามกอล์ฟไทยคันทรีเนี่ยเขาเพิ่งแข่งไอ้
<laughs> ครับ
Asian Tour International Series จบไปเขาเลย
ใช
ใช่ค่รับ
ปล่อยลาฟไว้ยาว
ใช่โอ้โหนี่เข้าของแขกเลยเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ถ้าคุณเล่นได้อย่างนี้เนี่ยเยี่ยม
ตกไปนี้ครับใช่ครับเนื่องจากปัจจัยอะไรรู้ไหมครับ ครับโปรชานครับเพราะว่าที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ Groove in Groove กับตัว Sand Blast ที่ระบบใหม่อะครับ
อืม
เพราะปกติเวลาเราตีใน rough ใช่ไหมครับบางทีเศษหญ้าหรือเศษดินจะมาเข้าไปอุดอยู่ในร่อง groove
ร่องใหญ่ย่องใหญ่
ใช่ครับมันเลยจะทำให้อัตรา backspin น้อยลงครับแต่ว่าของเรา ต่อให้มันเข้าไปอุดใน groove แล้วก็ยังมี
Groove in groove อีก
ไอตัว groove in groove อีกแล้วก็ครับแล้วตัว
ทีหนึ่ง
Sand Blast ระบบใหม่เนี่ยครับ ซึ่งสากมากกว่าเดิมนะครับเลยทำให้อัตรา backspin ไม่ได้ลดลงในขณะกลับกันยังเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยครับครับผม
กิน นี่ผมรูปเนี่ยสากมากเลย
ถ้าอย่าง
ใช่ครับ
โอเคตอนนี้เราได้ test จาก2ใน3 station ไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผมให้เกือบเต็ม10เลย
เกือบแล้วนะ
ขอ station อีกขออีก station หนึ่งเพื่อความชัวร์
โอเคโอเค ครับ
ครับ
นะครับคราวนี้เราจะลองชิปข้างกรีนสัก10หลาจากลายเตียนๆเลยนะ
ได้
จะแบบท้ายลายเลย
เตียนท้ายลาย
ท้ายลายเลย
ครับใช่ครับใช่ครับ
โอเคปะเราไปดีกว่า
โอเคไปเชิญครับ
ครับครับ
ทีนี้เราก็มาถึง station สุดท้ายแล้วครับที่เทกับโปต้องอยู่ในเขาเรียกว่า
ครับผม
fairway cut ที่มันแบบตัดไว้เตียนเลย
ครับท้ายลายเลยนะครับครับ
นะครับแล้วไอ้ตัว Opus เนี่ยคือจากท้ายลายเนี่ยครับมันมีอะไรที่ช่วยครับเทคโนโลยีอะไรที่ช่วยบ้างครับ
ครับ ครับ ครับตัวนี้นะครับได้มีการพัฒนาตัว leading edge ใหม่นะครับกับตัว sole ใหม่นิดนึงเช่น leading edge นะครับเทียบกับตัวจอรอแล้วนะครับตัวจอรอเนี่ยเขาจะค่อนข้างแบนนิดนึงนะครับแต่ถ้าจอฟอสเนี่ยจะโค้งออกมามากเกินไปตัวนี้จะอยู่กลางๆพอดี
ครับ
นะครับแล้วตัว sole เนี่ยนะครับตัวจอฟอสเนี่ยเขาจะโค้งมากไปนิดนึงทั้งรอทั้งฟอสนะครับ
ครับ
บริการเข้าท้ายลายเนี่ยมันอาจจะเข้าได้ไม่คมเพราะว่ามันจะติดตรงด้านตรงกลางก่อนนะครับตัวนี้รุ่นพา Opus เนี่ยเขาปาดให้ตัว sole เนี่ยให้มันแบนแฟตลงมานิดนึงครับผม
พูดง่ายๆคือให้มันเกาะติดไอ้ท้ายลายเลย
ใช่ครับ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 
โอเคถ้างั้นอย่ารอช้า
ครับ
ไหนคุณลองโชว์สิ
เกาะเลยเดี๋ยวจะเกาะให้ดูเลย
เกาะให้ดูหน่อยเ
ใช่
ครับ
ป็นตุ๊กแกเลยนะ
ครับ
เกาะเป็นตุ๊กแกเลยอ่ะ
โอ้หยุดเลยครับ
แต่คือเนี่ยเห็นไหมไม่มี
แต่เสียงนะเสียง
ครับ
divot เลยคือแบบคลิปเลย
ปึ๊กเลยนะไม่มีฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เทียบเลย เนี่ยคือหลายคนนะครับจะชอบคิดว่าเวลาเราเล่นช็อตจากท้ายลายเนี่ยจะต้องแบบเอามือไว้ข้างหน้าแล้วก็พยายามที่จะตีข้างลงไปแต่ความจริงแล้วเนี่ยไอตัว Opus เนี่ยมันเหมือนกับว่าพอมันโดนพื้นนะครับคือมันทึบหญ้าเลยคลิกหญ้าเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
ถูกต้องครับ
โอเคได้เลยถือว่า ผมก็จะให้ คะแนนขอดูอีกลูกหนึ่ง ทุก station เลยผมให้คุณ
10
ว่ามัน 10มันเยอะไปใช่ไหมมัน
โอเคโอเคโอเค 9.5 9.5 9.5
9 9 9.5 9 out of 10
ครับ
Out of 10 โอเคโอเค
ซึ่งเยี่ยมมากเลยครับ
ครับ
ตรงนี้
ครับ
อย่างนี้นะครับคือตัว Opus เนี่ยนะครับ
ครับ
คือตอนนี้เราก็ได้ test แล้วนะครับวันนี้เนี่ยได้ตัวโปรต้องได้
ครับ
test ตัวไหนนะครับ
ครับตัวนี้จะเป็นตัว Opus รุ่นธรรมดาครับแต่จริงๆแล้วตัว
ครับ
Callaway ได้ออกมา2โมเดลนะครับคือ Opus ธรรมดาแล้วก็
ครับ
Opus ที่เป็นตัว Platinum ครับ
เป็นแพลตินัม
ครับ ครับ
ครับครับครับ
Platinum นี่ก็คือเหมือนจะใส่รายละเอียดเข้าไปมากขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับโดยที่ Material ตัวนี้นะครับจะทำจากสแตนเลส303 นะครับ
อ่า
สแตนเลส303โปรชานโปรต้องคุ้นๆไหมครับมาจากอะไร
303ก็เหมือน
มาจากพัตเตอร์
Stainless steel
พัตเตอร์
ใช่ครับพัตเตอร์ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะครับครับผมครับ
พัตเตอร์
ที่ตัวย่อว่าเป็นSC
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
SC
SCS โอเคใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวแพลตินัมนะครับเนื่องจากเป็นรุ่นพิเศษแล้วปุ๊บทำจากสแตนเลส303 แล้วนะครับ
ครับ
ตัวด้านบนเนี่ยนะครับยัง insert ด้วยทังสเตนเอาไว้ นะครับ
ไว้มันจะจิกใช่ไหม
มันตัวนี้นะครับมันสามารถเพิ่ม gear effect ให้เราได้นะครับเวลาเราตีลงมานะครับ
อืม
น้ำหนักที่มันหนักอยู่ด้านบนมากกว่า
กด
มันจะกด leading edge ให้มันสอดไปใต้ลูกได้มากกว่า
อื ม
งั้นแปลว่าวันนี้เนี่ยคือที่เรามา
ครับผม ครับ
test ในโปรต้องนี่คือได้ test ตัวธรรมดา
ใช่ครับ
แล้วมันยังมีตัว top กว่านี้อีก
ใช่ครับ
ใช่
ซึ่งยังไม่ได้ test และถ้าอย่างนั้นผมให้คุณ
ใช่ครับ
10 out of 10 เลย ถ้าคุณได้ test ตัวนี้
อ่าโอเค
แต่วันนี้เราได้
ครับ
test ตัวนี้แล้วทีนี้มันมี
ครับ
ครับ
grind อื่นๆไหมครับ ถ้าเวลาเราไปที่ทางร้านเนี่ยเพื่อไปทำ wedge fitting เนี่ยครับมันมีตัวอื่นไหมสำหรับท่านนักกอล์ฟครับ
ครับผม มีครับ ตอนนี้นะครับรุ่น Opus รุ่นธรรมดานะครับจะมีทั้งหมด 4 grind ครับ
อืม
ครับ
ก็จะมี W grind เริ่มจาก W grind ก่อนแล้วนะครับ W grind เนี่ยจะเป็น
W
wedge ที่ forgiveness มากที่สุด
อืม
ครับสำหรับ
อืม
ผู้เริ่มต้นมือใหม่มือกลางที่ต้องการ
ครับ
อืม W grind
ความแบบไม่ยากจนเกินไป
ครับ
ครับ
นะครับจะ sole จะกว้างที่สุดนะครับ แล้วก็มาเป็น
โอเค
S grind S grind
อืม
S grind
นี่สำหรับผู้เล่นทั่วๆไปเลยครับ
ครับ
หรือว่าผู้เล่นที่ชอบ square หน้าไม้กับเป้าหมาย
ครับ
อืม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 
นะครับแต่ตอนนี้ผู้เล่นที่มีทักษะขึ้นมาอีกหน่อยเฮ้ยอยากได้เบ้าที่มันบางขึ้น leading edge ที่มันคมมากขึ้น
อืม
ครับก็จะเป็นตัว
Z Z
C
มา
Z Z Z
ครับ ครับ C ใช่
Z grind
Zebra
ครับก็จะเหมาะกับการเล่นรอบๆกรีนเลย
อ่า
อ่า
แต่ว่าถ้า C แล้วยังต้องการให้บางกว่านั้นอีกเหมือนผู้เล่นในทัวร์อย่างเช่น
อืม
Xander Schauffele นะครับก็จะเป็นตัว T grind ครับ
T grind
ที่กาย
T grind นี่จะเป็นเบ้าที่บางที่สุดของ Callaway เลยครับตั้งแต่ที่ Callaway เคยทำมาเลยครับเบ้า6นะครับแล้วก็เจีย leading edge และ trailing edge ให้บางที่สุดเลยครับส่วนที่สัมผัสพื้นนี่จะมีอยู่แค่ตรง
อืม
sole มีอยู่นิดเดียว
อ่า
นะครับเหมาะกับผู้เล่นที่ทักษะสูงนิดนึงครับครับผม
โอ้โห คือพูดง่ายๆคือมี grind ครบสำหรับนักกอล์ฟทุกระดับเลยนะครับเพราะฉะนั้นทีนี้หากใครสนใจที่ทำ
ใช่ครับใช่ครับ
wedge fitting นี่คือไปได้ที่ไหนบ้างครับ
ไปได้เลยครับที่ Transview ทุกสาขานะครับ ตัว 6 สาขาทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
ครับ
รวมถึงตัว
กอล์ฟพาร์เนอร์
Golf Partner ด้วยใช่ครับ
อ่า
ครับ
อืมอืม
ใช่
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หากใครสนใจนะครับที่จะไปลองว่าคุณเนี่ยเหมาะสมกับตัวเกียร์ไหนหรือ
ครับ
grind ไหนนะครับก็ไปได้ที่ทั้ง
ครับ
Transview ทุกสาขาแล้วก็ตัว Golf Partner เอง
กอล์ฟพาร์เนอร์ใช่ครับ
ใช่ครับผมมีให้ทดลองหมดเลยครับ
นะครับ โอ้เยี่ยมมากเลยถ้างั้น
ครับ แล้วมี Product Specialist แนะนำให้ด้วยครับว่าท่านควรจะใช่ครับว่าท่านจะเหมาะกับรุ่นไหนอะไรยังไงครับผม
ทุกสาขา
ครับ
ครับ
แต่ถ้าอยากไปเจอกับพี่กระทิงก็ต้องไปที่ Transfield Golf เคียนหงวน
ครับผม
ถนนวิทยุไปเจอพี่
อืม
ครับผม
กระทิงแน่นอน
ครับ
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 ผมเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเอาตัว
ครับ
top เนี่ยไปเอ้
นี่ตัว
นี่ครับ
ยตัวนี้ตัวนี้
ท็อป
นี่ครับตัว TOP ครับ
ตัวนี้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 
ครับ
แพลตินัม
ไป test บ้างเฮ้ยคุณจะมาดูผม test บ้างดิ
ได้เชิญไปพี่กระทิงเดี๋ยวไปดูประชานหน่อยสิ
ครับผม ยินดีเลยครับ ใช่ครับ
อืม
ระดับ World Class
Reunion Apparel Year End Sale ลดสูงสุด 60%มาช็อปกันได้อย่างจุใจที่ร้านทานวิวกอล์ฟสาขาเคียนหงวน 3